แบบสบายดีทุกคน
ตาดำเนี่ย
สบายดี สบายดีไป
สบายดี
สบายดี สบายดีทุกคน สบายดีทุกคน มื้อนี้เรามีภารกิจเนาะมาตามล่าหาหน่อไม้เนาะ
แต่ว่า
แต่ว่าบรรยายเด้อ
แปลกที่สุด เข้ามา <laughs> ทางเข้ามา สุดยอด
ลึก
ลึกมาก
ป่าก็ลึกลับเนาะทุกคน
แห้งเบิ่งแต่เฮานั่ง
เอื้อยพามา แต่ว่าเอื้อยน่ะลงหลุมลิบๆ ถิ่มน้องไว้อยู่เทิง
เดี๋ยวว่า ทีมน้องทีมน้องๆมาอยู่เด้อ <laughs> คนจากคน
ป่าเนี่ยหม่นไปจนสิคลานไปเฮาย้านสัตว์ใหญ่ย้านงู
สี่หาคน แม่น เบิ่งเบิ่งสังเกตเบิ่งปลาเด้อตาย เอฟ ซี เบิ่งดูว่ามันลึกแฮงแบบว่า
ถ่ายเบิ่งเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่ง
มันลึก
เด้อ
พากันค่อยๆไปเลย
มีแต่ผู้หญิงได้มา
แม่น
ผู้ชายบ่ได้มาบอกกบ่ได้มา พี่น้อง เอฟ ซี อย่าเป็นห่วงเด้อ เดี๋ยวสิพาเด็กๆมาติดในป่าลึกลับนี่ เผากันทุกคนหาหน่อไม้ในแคมป์ทาง
ก็มีแต่เอิ้นกัน
บ่กล้าเข้าไปในเลย
เขา
ขาว
เขา เอิ้นกันไปไหนนี่เอิ้นกันไปไหนนี่เอิ้นกัน
แต่ว่าคนก็มาหาอยู่แต่ว่าเรา บ่บ่เห็นคนปานใดเนาะมันรกแรงทุกคน ถามว่าหน่อไม้อันนี้มันแซ่บส่ำใดนะทุกคนเราอยากมาหาเนาะแบบมาหาแล้วคือมันสิม่วนนะสิมันได้ลุ้นเนาะแต่ว่าเป็นถิ่นที่ว่าเราบ่เคยมาเอื้อยพามา เราชวนมาแต่ว่าบัดมาแล้วแล้วบัดเป็นป่าที่ว่ามันลึกลับแรง เฮ้อ สิเว้าว่าเป็นตาย้านก็แม่นเนาะ ย้านหลงป่าก็พอแรง คันอีแม่รู้จ้างเลาก็บ่ให้มา เบิ่งในป่าน่ะ
บ่มีเนาะสิเนาะ
หน่อไม้ก็บ่มีนะมันรกหลายนะ มันสิมีแต่ในบ่อนแปลนๆเนาะ
นี่มันมีทางตัวนี้แล้วก็
อืมตัวนี้บ่แม่นตัวนี้ฮอยรถเราเข้ามา
นี่ตัวนี้ แม่นตัวผีที่
เด้บ่มีฮอยรถเบิ่งฮอยรถเอา
ลงแล้ว
เจ้าแบลงหน้าลงหลังแล้วที่เราเบิ่งฮอยรถเราเข้ามา
เห็นบ่ที่มา มาตอนนั้น ลงแล้ว แล้วมันมีทางแบบว่าหลายๆทางมาดิมีทางนี้ที่บ่แม่นที่ทางนะ
บ่นี่ฮอยรถนี่ นี่ฮอยรถเรานี่เจ้าแปลงทุกคน
คือว่าขี่เข้ามาแล้วมันเป็นหกๆเลย
นี่นี่นี่ฮอยรถนี่ เบิ่งฮอยรถก็ได้นี่
เออตอนนี้เรามี
อย่าลงแล้วเด้เฮ็ดหยังดอกทุกคน
มันก็มีแบบว่าอันที่ย่านที่สุดน่ะก็คือแบบมันมีหลายทางเห็นบ่คือว่าขี่เข้ามาอะไรเป็นทางหกนี่คือว่า
เนาะอันนี้น่ะสิเป็นป่าสงวนมั้งเราก็บ่แน่ใจอยู่บ้านห้วยทราย
มันเป็นทางมันเป็นป่าลึกแล้วก็มันก็มีทาง
ซับซ้อน
น้อยๆน้อยๆน้อยๆซ้อนๆๆกันในหลายๆเส้นทาง
ถามว่าคุ้มบ่มาหาหน่อไม้นี่มาป่าลึกวันนี้นะบ่
บ่รู้แต่ว่าเสี่ยงเสี่ยงที่สุด
บ่จักว่าคุ้มหรือบ่คุ้มแต่ว่าซื้อน้ำมันรถก็เจ็ดสิบบาทแล้วทุกคน
แม่น
คันรถรั่วนี่ก็ตีเข้าไปร้อยบาทแล้ว
ถ้ามี ถ้ามี จี พี เอส นำทางสิดี
แอปจีเพอิหยัง Apple Watch นะ
บ่แม่น
หยังซะ
แผนที่
แผนที่ เขียนใส่เจียใหญ่แล้วเป็นหยังซะไปเข้าไปหาเบิ่งหน่อไม้ก่อน น้องกับเอื้อยนี่บ่ได้กินดอกมื้อนี้นะสิหาอยู่แถวแคมทางแหละ
แคมทางก็ยังหลงอยู่
ย้านลง มามื้อนั้นที่มาขุดเอากระทรายอันนั้นน่ะเราไปหาในข้างอัน
มันข้างทางใหญ่
ข้างค่ายทหารในทางใหญ่นะทุกคน
แม่น แต่ลงมาก็บ่เป็นหยัง
อ้ายทหารก็บอกใจดีใจดีไปฝากรถนำเพิ่นแล้วก็เขามาหาซื้อหน่อไม้นะ อันนี้ค่ะ บ่แม่นค่ายทหารบ่แม่นค่ายหยังติ
อยู่ในหันน่ะลง
ค่ายสิหลง
ลงไปแต่ว่ามันมีอันนั้น
บ่หลงแน่นอนนั่น ทางก็ฝากรถไว้นำเพิ่นเนาะแต่วันนี้เราน่ะจอดรถไว้ในหนทาง จอดรถไว้ในหนทางแล้วก็เข้ามาใน แต่ว่าน้องๆก็สาวพรสาวลอยสาวขาวหมู่นี้อยู่นำกันเลยทุกคนบ่ได้ไปไส ติดกันเด้อไปหน่อไม้ทางหน่อไม้น่ะสิมีอยู่แคมทางน่ะสิมีหน่อไม้หลายนะ แต่ว่าอยู่อยู่นอกบ่มีอะเทื่อเด้อก็ตา เอ้ยอยู่ในว่าอยู่นอกว่าซั่น
เที่ยวก็ตาบ่
เออคือกันเลย ปาดในไสล่ะตุ้ย อยู่ในบ่ เขาไปเลิกแล้วเด้อระวังงูเด้อย่านงูเหลือมย่านงูอั่นจงอางแห่งเมื่อคืนแห่งพันเห็นงูอยู่
ไหวกันนี่แหละ
บ่มีผู้ใดขี่รถเข้ามาทุกคน แต่ว่าทางในมีคน
นะคะแต่พ่อแป้งเหรอ
นี่พากันวนอยู่แต่ละวันนี้ ญาติ
อย่า
สี่สาว
ฟังได้ ก็คุยยาน พี่สาวเราวันนี้จากกันแบบพี่สาว
บ่ตีจากกันบ่ติดกัน
เสียงกระสอบไปตุ้ยกับมือนะ
เสีย
เขาน่ะบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวทุกคน
แต่รอยเสียงกระสอบกูเมื่อแล้ว
เออเขามาอีกยังมีเน็ต
มีเน็ตบ่ใครก็คันมีเน็ต
แห้งบ่แห้งอยู่เขา
บ่แห้งแต่ว่า มันบ่
มันแห้งก็พอได้เบิ่งแผนที่ก็ไป
ตัวแปรยันลง แต่ลงป่ามาลงป่าตายนั่นนี่เพิ่นบ่ได้หัวน้ำหมูเด้อเนาะไปเนาะ
บ่ มันเป็นป่าใหญ่แล้วมันก็หลายทาง
หลายทาง
บ่จังยานเล่นออกมาก็ยังมีทางสอกมัน
ซับซ้อน
ทางทางไล่ช็อตไล่แซกเลย
เด่นน่ะทางเนี้ยไปอีกหนึ่งก็เป็นหนทางแบบ
มันอยู่ดงเนาะ
อยู่ดงเด้
มันแยกแยกแยกขี่ไปนั่นหนึ่งนั่นหนึ่งไปแยกแยกค่ะ
จนหายแบบเอื้อยเข้ามาแล้วหายแล้วคือพาเขามาเลิกหาแถวนอกก็ได้
แต่พัดลงลุ่มบูดเอาได้
เราเราเคยมาเราผันไปไปผู้จักไปทางใดล่ะ
เห็ด เอาเก็บเห็ด
มันคือต้นบักเงาะบ่ อ๋อต้นบักหวด
หัวเห็ด
ไปแล้วก็ไปแล้วก็
ยังก่อน
ในในเบิ่งด้วยทางใส่
เดี๋ยวดู รถนะเขามาแล้วจะตกใจนี่นะเราตกใจเด้
เออ บ่ว่าอยู่
ตกใจอย่ารถมันหัวคันรถหัวนี่ก็เว้นขนาด
อืม คือกันเหรอ
พานนำทางผัดถิ่มกัน โอ้ย
ถ้าเอิ้นลงลุ่มลงลุ่ม
ละเอิญมึงนะ
เอิ้นเฮาเฮาบ่ลงเฮาบ่เฮาบ่กล้า
มีเสียงคนหลายๆอยู่บนหลังลง
คือกันเฮาก็ใส่พกคุณนะ
คนมันคนหลายเนาะ รถผัดอยู่ลม รถแต่จอดป้าไว้นี้เนาะ ใช่แล้วรถมาเอง
พกสุกส่วนสีแดงจะไป
ถกแท้งยันยันงูหั่นน่ะ ลงลงไปนั่นก็อย่าขี่บ่ได้ดอกมันมีกอนไม้ไล่นะมันพังติดรถนี่หัวเลยนะ เสียงหวยขาดก็ไปซื้อหยังมาบัดนี้ซื้อไก่โอกมานำแล้วเนาะ อีขานห้องบีบไก่โอกเอาบาทหนึ่ง
ไก่นะวะ
ไก่โอกเอาบาทหนึ่ง
เขา เขา
ร้อย
เลย ละ เลยเลย
<laughs> ห้องเสียงไว้อย่างเดียวด้วยกัน อย่างเงียบเฮิงเลยได้ ฮะ
ถ้ากูไปหาน้ำใหม่กับอีแป๊กเห็น แปลเอิ้นหาอาหมูมื้อนี่ ห่วย
ห่วยยากเลย
ให้แล้วว่ากูไปนั่งไปนั่งขาที่อยู่รถ ฮะ ให้แล้วกูยังบอกไปนั่งขากูอยู่รถ
<laughs> เป็นแบบแปะ ลึกลับผลเนาะ หน่อไม้นะมีหลายแถวนี้นะ คนน่ะบ่ค่อยอยากค้นหาอยู่หรอกแต่ว่าเฮิงเขามาเทื่อหนึ่ง นี่แหละที่มาของคำว่าคนบ่ท่องผีบ่เที่ยวป่าติ อันนี้แล้วบ้านเฮาเอิ้นอันนี้ไปเนาะ ฮะ คมบ่
บุกขึ้นมันบันไดเลยมัน
<laughs>
บุกขึ้นมันบันไดไทย
เจ้าแปนะเจ้าพรบอกว่ามื้อนี้ทุกคน ที่มาหาไอ้แนวกินละห้องหมู่ ปกติบ่ได้ยินเสียงเจ้าแป แปบอกห่วย
เฮ้ยเที่ยว
เมื่อเล่าให้อีแม่พังยันบ่ได้มาหาเราใหม่อีกอยู่ ฮะ ยังกระตุ้ย
นั่งใกล้ๆกันก็ยังบอกกันเสียงมาบ่อยขาด สู้กูบอกว่าสู้ถึงกูบอกสู้ถึงบ่อยเลย เด้อ
ใส่หน่อไม้
เด็กที่เป็นป่าน้ำมัน
ข้างหลังเนาะ โอ้ยป่าหน่อไม้
นั่นน่ะ
สงสารน้องๆเด้เนาะสิพาน้องมาลงป่านี่ทางใดทางออกเขา
โอ้
เออทางนั้นไปแล้วสลอยว่าถึก
ร้อย
ฮะ
จะใกล้ๆก็ เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวพรบอกว่าเริ่มบ่มั่นใจแล้วทางใดทางออกหมุนมาหาหมู่ขวกพวกหน่อไม้หลายๆยังบ่ขึ้นจากสิเอาหน่อไม้นะเบิ่งแน่ก่อนหน่อไม้นะ มันน้อยแต่ว่าหน่อไม้หลายนะทุกคนมีคู่ก่อ
น้อยนะมีสุกร
นี่แหละหน่อไม้ใหญ่นะฮะกอใหญ่ๆสบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
สบายดีแบบเซ็งๆเซ็งๆยังเมื่อยเลยเด้ อย่าลงป่าเนี่ย
เมื่อยเมื่อยแล้วก็เออนี่น้ำใหม่แล้วมันพอแกงแหละ
พอแกงแหละ ฮะ ฮะ
สบายทุกสบายดีทุกคนพันลงป่าก็มาเอาหน่อยเด้อ
มาลงป่าแล้วมาเอาเด้อบ่ หน่อไม้นิดหน่อยทุกคน ปาดหกดิ ช่วยอยากเข้าไปหกอะไรช่วยถ้าหกไปกลับคืนได้ ฮะ ฮะ
ทางหน้ามาทางหลัง
ทางน้ำทางหลัง
กลับคืนก็ได้ติ
ไปแล้วบัดนี้
ถ่ายคลิปไว้ หาว่าลง ลงแล้วเมื่อสิเมื่อใดอยู่เขาเขาลง
ได้แล้ว บุค่ะค่ะขาแล้ว
พี่น่าหลอกเขามานั่งเทิงพี่นะ
อ่ะอย่ามันลงพี่มาทางเก่านี่แป๊ะ
ฮะ
แป๊ะมาทางเก่าพี่แป๊ะ
หาก่อน เออประท่านไปดอก
เป็นอะไร
เมื่อที่เห็นน้ำใหม่ก็จริงๆนะ
เด้นเขาหน่อไม้นะบักใหญ่เออเอามาละ
เป็นอันหนึ่ง
เด้นเออเห็นตัวนี้
โอ้ยแบบทำเราเห็นมาใหม่แล้วนอนเอาก็ยังได้
อึบ อึบขาวต้มยงในหูดังเดี๋ยวนี้ <laughs> ฟาดใส่ปากยังปกหลุด
เออก็ยังได้คือเก่าอีกได้ ไหนคือเก่า อยู่ ชื่อต้นไม้
มันน้อย
ไปทางใดแป๊กระวังลงทางได้ผู้หัวหน้านะ
เฮาบ่ได้เลาะไกลจากรถปานใดมันบ่ลงดอก
ฮัลโหลบ่กล้าไปผู้พามาผัดจักไปทางใดรีบๆ
ก็เลาะแถวนั้นด้วยร้อยมันก้นมันเลยจะไปทางไหน
บ่ทันเจ้าเว้ย เจ้าไวโพด อีร้อยจนยอมกลับคืน แต่น้ำใหม่ให้เบิ่งนะผู้ไปก่อนนะ
ผ่านไปแล้วบ่เขา
ขาวนอนไปแล้วไอ้ขาวนะ เหมือนหาขุบกบบ่เขา ขอพานนำทางเลย
ก็ต้องเขียด
ว้าจะตาตัวนั้นนะเบิ่งพานเบิ่งในพาน
ได้ทำกันแล้ว
เออ
เปิดแรงหลายๆแต่นอนใหญ่
เฮาคือเฮาได้หลายกว่าเชยนะ เฮาตุ้ยก็ได้หลายกัน <laughs> เอาพานไปเถอะจ้ะ
ของเฮานะ ไปทางนั้นนั้นได้อยู่กะ
นี่พาน
เป็นบางหมอง
หมายแท้ค่ะ
ใช้ใครดอยได้ได้เยอะ
อีร้อยก็ได้หลายปะจ๊ะ
คำเห็น
ก็สิได้หลายกับเฮาน่ะเป็นเซียนหาหน่อไม้แน่บื้อหย่องตัวเองนะบัดนี้ได้หน้าได้ตาเลย
หาเราบ่เซียนป้าบ่เฮาหาเซียนหาหน่อไม้บ่
เออบ่แม่นเซียนป่าฮะเซียนหาหน่อไม้
ที่ได้ได้มันมาได้ในตุ่มตัวนี้แล้ว
ย่านลงจะสิตายมันไปทางไหนอีผู้เคยพามานะ <laughs> โจมมาพากันไปออกอยู่นอกทางแล้วก็ไป ยืนถ่าว่าสิขี่รถกลับคืน
จะปะคำเป็นอะไรมันคือแสบ
เออสิขี่รถกลับคืนน่ะบ่กล้าขี่
ไปหากระทำที่แห่งเขาค่ะของง่ายกว่านี้อีก
มันมันมันเป็นบาดบ่ได้บาดดอกมันเป็นหอย
มีค่าอยู่นอกเลยเลย
กบลงแล้วหมายแท้ง
ย่านอีหลีได้ย่านงูใหญ่กับบ่แห้ง หากแต่ว่าหน่อไม้แถวนี้นะหลายแปลกเลย กอละสองกอละสาม
แสดงว่าเขาไปได้มาทางนี้
เฮ้อคนบ่ได้หา
ไปทางนั้นเห็นเรื่อยมันเขาเอาแต่ว่าก็พอได้อยู่นะ
เออ
บ่เชิญถามว่าเขาบ่ได้หาทั่วเด้
มันที่น่ะบ่มีไผหาสักทีละ
เออบ่มีไผหา
เขาบ่ได้มาทางนี้
แล้วก็หน่อย
บ่มีคนมาหา
ใช่ ป๊าดหน่อใหญ่ดิป๊าดลำมันน่ะนะไม้หน่อมันใหญ่จังได๋
ลำมันลำเดียว
เอ้าเฮาเข้าไปบ่ได้ โอ้ โอ้โห ตอนนี้เราเห็นพานนำทางแล้วเราก็เลยแบบมีกำลังใจแน่นะทุกคน
แต่ว่าเขาคือเงียบ
แต่ว่าเขาเงียบ
กับบ่ดีใจปานใด ด้านคือเก่า
นี่คือเลาะแถวแคมนี่แหละ หกเลยเนาะ
ก็เลยเสียงอันนี้
อืมอ่อนดี
เอาพันบาทบ่ได้ นั่นน่ะ เขา
มานับเอื้อยพี่เด้อร้อย
ด้วย
ตุ้ยแล้วลงหลุมเรียบร้อย
ด้วย
ตุ้ยยังอีร้อยอีร้อยผิดคานป้าทุกคน อันนี้สิเป็นห้างมิ่มเนาะแม่นบ่ ห้างขี้สูตรบ่ แล้วบ่แน่ใจเนาะ แต่ว่าห้างใหญ่แห้งสังเกต จนเป็นโถออก เขาอยู่ลุ่มพุ่นไป ที่ทั้งบอนทั้งขางพุ่นไปเนาะ มันสิเป็นต้นไม้ใหญ่ก้นใหญ่นี่เนาะ โอ้โห หก ป่าใหม่หก ของงากันสนั่นมา มามาหาทางเอื่อยพี่ร้อนยันลงป่า
เนี่ยค่ะ
ยัง อยู่พี่ เจ้าข่าว <laughs> ห้องหากันสนั่นทุกคนห่างกันได้หนึ่งเดือน เบิ่งคือคือลำบากเนาะฮะหน่อไม้ในไร่นะลำบากอันนี้ยอมรับเนาะทุกคนแต่ว่าม่วนเพราะว่าหน่อไม้ไร่มันสิอยู่ตามดงบ่ได้อยู่ตามอ่าแคมป์ห้วยคือหน่อไม้อันไผ่ป่าเนาะก็เลยแบบต้องมาหาอยู่ดง ขุดเมื่อปลูกอะ บ่บ่ติดเนาะทุกคนมันเหี่ยวพอถือมือหอดเพราะว่าขี่รถจักรมา เปียวแพมแบมแพมแบมแพมแบมขี้ดินมันคูออกเบิดแล้วมันก็ตาย ลงทางแล้วทุกคน ทางนี้มันพันละเขามา
What?
ปลาเพ ไปทางไหนนะบ่จักทางออกเลยนี่
เออ มันได้
บ่ลงไปแล้วเลยเด้อย่านบ่ได้เมื่อ
มันได้คือทางออก
เดี๋ยวนี่ทางเก่านี่แหละห้องกะหานี่
เก้าบ่
เออ หน่อไม้กอเก่าเนี่ยวนไปวนมายังมีอยู่นี่
ฮะ
หน่อไม้กอเก่าวนไปวนมายังเห็นอยู่นี่
มันแล้วยังไงจังหวะที่นะลงแล้วมันต้องไปยังมีก่อนใหม่ที่เก่าอยู่
ก็หน่อไม้กอเก่าลบไปลบมาหาอยู่ บ่ให้ลงสิไปเรือเพราะหักเห็นแต่บอนตัวเองหาอยู่แถวนั้นมันนี่นะ ย่านลงบ่กล้าเข้าไปเลิกมาเด้อ บ่ไหวเด้เขามาหามาลงป่าแถวนี้ไปตาข้างออกนี่ เออ ถ้ามันลงแล้วมันลงเลยเด้อ ถ้ามันลงแล้วมันลงลี่ล่อ ลงจนบ่จักทางไป นี่ทางออกแล้วนี่
พอเอามากูได้บ่ ออกข้างบน มันก็มีคุ้มค่ะคือบ่เห็นคุ้มมัน
ฮะ คุ้ม คุ้มยัง
อ้า
ระแวงไปว่าทุกคน
ใช้ชูทางออกคืออะไร
ได้ชูทางออกของน้องใหม่แล้วยังหาอยู่
แต่โซ่ได้ทางออกคืออะไร
เด้ทางนี้แหละนี่เขาแก่ใหม่นี่
ออกไปมันออกคือรถบวก
เด็กหน่อยเขาก็หาน้องใหม่ม่วนอยู่ ทางเขาเขามาหาน้องใหม่แล้วไปเนี่ย แต่ว่าเขาหาบ่ทั่วเขายานลงไงก็ว่าไป แต่ว่าน้องใหม่เขาหลายเนาะทุกคนหลายกว่ามื้อนั้นอีก
อันนี้เป็นอะไร
ใช่เหรอเป็นไง บ่มีบาดนะแต่ว่ามันแบบมันโพงมันโพงแสบบ่มันถึงเหงื่อแล้วมันแสบเห็นเอ้ยแป๊กโยว่าเข้าไปข้างในน่ะบ่ไหวตื้อเอ้ยลงหมุนเข้ามาออกมาคุกขวกยันลงอีหลีเด้
มันปามคือกัน
ส่วนเราเมื่อขี่รถหาน้ำทางนะยันลงป่ายันบ่ได้เมื่อ
ไปเอ้ย
หลกหกแห้งอีหลีเด้
ไปแป๊ะ
บ่ได้ย่านได้นั่นนะ
เด้อไปเด้อ
แต่ได้มาเพิ่นน่ะ
สภาพแต่ละคน
นี่บ่อนเก่ายังเห็นอยู่เด้อนี่มองไปมองมา
อิหยังก็ เดี๋ยวเบิ่งดูหน่อไม้ไหลมันเป็นได้หน่อไม้
เฮ้ยไปเห็นอีก
กูเฮ็ดนี่แหละ เราไปเรามาก็เห็นเนาะหน่อไม้เนาะ
เอาต้นหนึ่งดิเอาไปต้นหนึ่ง
แกงไปเบิดหน่อไม้
มันเหนื่อย
โอ้ยลอยโยนหน่อไม้แล้ว
เข้าตู้ซอยแบบนี้
อ๋อเห็นสิได้หลายบ่
ขาได้ชู
ขาดแต่เราใส่เราให้เราเบิ่งดูให้เบิ่งดูโอ้ยลอยได้หลายหน่อไม้เห็นนะ ปาดรอบนี้เพิ่นได้หลายเด้อ
หลายๆกว่าไปหาทุกคนเนาะ
เอ๊ะแซ่ตัวเองเบิ่งดู ตุยก็ได้หลายกันนักขนาดได้นี่
มันเป็นยังไง
ปาดผู้เดียวก็ได้บักหลายนี่ซ้ำหลายกว่าผู้เจ้าสองคนเฮายังว่าสองคนก็เลยหลายพื้นลื่นเพิ่นหน่อยนึง
อ๋อทุกคนเลย
จักลื่นบ่ลื่นแล้วบ่ตักหากระพอแสงสว่างทุกคน เห็นแสงสว่างถือว่าทางออก <sighs> มาแล้ว มาหนา <laughs> ยังมาพอเสยเนาะจิพาหล่นมนออกจากเดียวอย่าลง
แม่น่ะสิเป็นแม่นั่นรถ
ไปเขาทางออกทางนี้ ขั้นเขาไปเรื่อยๆน่ะลงดีแต่แปลกเลยเอ้า
อืม
ใหม่แทงตาบอกเขา
อย่าออกจากเส้นทางถ้าเขาเห็นเส้นทางเลย
บ่แทงหน้าผาก
ออกไปได้ไหนเขาก็เขามาในเส้นทาง
เออหายหาตามแคมเส้นทางน้องใหม่ยอมหาว่าลายลิแต่ว่า อู้
อย่างลงไป
ฉันลงป่าฮะ
โอ้ยในปลอดภัย
มันเป็นไพ่บ่ โอ้งาม ที่จริงแล้วเฮ็ดปวกดงมันน่ะสิออกลาย แต่เก่าเขาก็เก็บเอาจนเรือ
ก็คือบ่กลเอาแนวมันเลยใส่ตัว
เด้ทางออกตุย ไปเอากระตาดู
อย่าบอกได้อย่าบอกได้บัดทางออกจำบ่ได้นะ
ใช้แปลขาวเอาไปดู เดี๋ยวบอกได้จำทางออกบ่ได้ขาวหายได้
อืมหายนะ
หายดีเนาะขาวเนาะ เบิ่งคลิปผันแม่ผันหายแล้วพาลูกเขาไปลงป่า
แม่ให้แล้ว
แม่น่ะหายน้ำ ก็เดียวมันสิตายมันน่ะผันเมื่อคือเก่า <laughs> หยอกหยอก เดทางออก โอ้ยหายใจเต็มอก
เขาเราพาลูกไปลงป่า
อืม โอ้ยังเซลฟี่อยู่ในป่าอยู่สะพอนป้าสภาพ
ส่วนเลยนะ ห้ามบ่จื้อห้ามบ่จื้อโอ้ยเขาว่าไปหอดขางขางพาหมูก็จื้อแล้ว
พามาทุกคนเพิ่นหมู่นะพามาแล้วก็เพิ่นพาน้องมาบัดนี้นะแต่ว่าเอื้อยนี่วู้ยพี่น้องสัตว์เข้าป่าลิบๆจักไปทางใดบ่มีย่าน แต่ว่าน้องนี่แบบแทบสิจับแขนกันย่างเลยย่านแฮงนะบางใดนี่ก็จะลงแบบต้นไม้ก็บ่จื้อเนาะต้นไม้มันคือกันเบิดทุกต้นเลย บ่ไหว
ทางมันก็ทางมันก็คือการอีพร้อม
ถามว่าหน่อไม้หลายบ่หลายนะทุกคนแต่ว่าถามว่า
บ่มันหลายหาบ่ทั่วดอก
ม่วนบ่ก็ม่วนอยู่แต่ว่าถามว่าย้านบ่โอ้สุดๆเลย
มันยังบ่ละมันยังบ่ซาอยู่ว่าอีสานมันยังเขาไปอยู่
หน่อไม้พาน สื่อพานได้บัดนี้นะปะปะปะเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถ
ไปย่างเฮาให้เขาขับรถ
บ่เฮาหาแล้วเออแป๊ก
บ่แล้วฮะบ่สิขี่รถเลย บ่ย่าง
ขี่รถนะเฮาหาแล้วได้ชุมเฮาหาออกไปแล้วชุมเท้าชุมเฮาถาเพิ่น
เออ คือย่างคืนนี้
เออย่างกระเทิงยันลงป่าเห็นอยู่รถทางยามนี่ลงไปในทางนี่ก็ป้อมันหกแห้งนะเขาจนแบบเขาไม้เอาไว้เอาผูกเสือกแดงไม้ทางขยัดลงป่า
อืม เขาอยากลงป่าเข้าไม้
เออเป็นตาย่าน
มันหกทางนี้นะ
อืมหกแห้งขาวออกมาแล้วขาว
มาเด้อ
บ้านหูเราผู้ใดดูมันยันบ่พอกินมันเมื่อยมันบ่เมื่อยดอกอ้าวรถถอยหลัง ไปไปก่อนโอ้ยไม่ดีตาเด้อ เออลาอะไรเด้อป่านี้โอ้ยยังมาละคืน <laughs> มึงแง่ยังมาละคืนน่ะไปแล้ว
เปล่าอยากไป
แองเผาอยากไปสเปยะ
หนาแล้ว
เอาแล้ว อ่าทุกคนคนป่า ตายบ่ได้ซ้ำ มอบมอบมอบ เออระวังเอาเด้อพี่น้องตาไปตามันเออ เอาเอาเอา เลิกแบบเคยมาจักเทื่อเนาะไปเนาะ
ลึกแล้วมันก็เป็นแบบมันป่าใหญ่ป่าแนมขึ้นไปเพียงแนมขึ้นแต่ต้องเทิง
บ่เห็นได้ไปทางเทิงบ่เห็นแดด เป็นป่ามงๆ เด้กันอยากหาก็เจาะหาทางนี้จักหน่อยนี่ก็ได้
เอาไม่เอาอันนี้เอา
หอนยามหัวเขานะ
เป็นเหี้ยเบิด
เข้าไปหาที่มัน
ถ้าเสียบ่อยก็แบบว่าพ่อพูดอย่างนี้
ไปก็บอกว่างูจงอางนะบ่ เอื้อนะคิดน้ำงูจงอางอะจนบ่กล้าที่เขาไปต่อเฮ้อยู่ในป่าลึกลับนะ
อะไรถูกไหม
เกิดมา เกิดมาเฮาก็ได้เลือกหน่อไม้เฉพาะเนาะหน่อไม้ไร่ดอกหน่อไม้แนวอื่นน่ะบ่อึดปานนี้ดอก
โอ้เจ็บคอเจ็บคอ
อันที่ตามหาเนี่ยคือเป็นหน่อไม้สุดยอดความแซ่บนะเฮาถึงได้มาหาจนฮอดพี่ แต่ว่ามื้อนี้บ่พอก็ซ้ายเนาะ แต่หลีกเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไกลนะก่อนหน่อไม้ใกล้ๆโอ้มาเถอะนะอย่าไปจักเทื่อทางในนี่
อยากจะตับสั่น
หาฮักเอาแถวข้างทางนี่ก็เต็มแล้วก็ตานะ
จะลอยว่าอยากจะตับสั่น
ย่านจนตับสั่นบ่เลย
เอาไป
ใส่เบิ่งดูหาถ่ายเบิ่งดูถ่ายเบิ่งตับดูขยายเบิ่งทางลุ่มดูจักว่าสั่นดึกๆๆๆๆ
เอาไป กวด
เอาไปกวด
พอแล้วว่าตุ๋ยคันว่าพ่อหลอกอีกแล้ว
เมื่อ
เด้น่ะเหรอถ้าไกลๆ
บ่พอกะ หาเด้อ
นี่แหละแต่ยานางยานางบ่มี
เผื่อออกไปหนาเขาจะเป็นอย่างอื่น
เมื่อยแล้วทุกคน เมื่อยแต่ว่าที่สำคัญก็คือ จอโทรศัพท์เราแตก
บ่เห็น
เว้ยมันคือถ่ายรูปเอง เดี๋ยวมันแตก
ใส่แต่ง่ายอยู่
ฟิล์มมันฟิล์มมัน
พิมพ์มันหรืออิหยังบ่จักแตกฮะ
ฟิล์มฟิล์ม
ใส่แต่ง่ายอยู่
เด่น
ให้ฟังเยอะเอาไปมือ
สุภาพนะเบิ่งแน่หน่อไม้น่ะเรือ
กระตาแล้วนี่ก็มู่
ไปไปอย่าติงเด้อขวมเด้อกำลังถ่ายคลิป เรือแฮงบ่ฮู้ว่ามันสิเหี่ยนำทางหรือบ่บัดฮอดบ้านเฮารถมันเต้นโอ้เพิ่นได้
ไปบางเยอะเลย
เขาก็มาได้ในนี้แหละ
หลายอยู่เนาะ ใจเบิ่งดู
เออหน่อยๆแล้วก็ถ้าบัดกระตานะ
ป๊า
ตาเราตาเราใหญ่เลย
เผื่อออกไปนะอาจจะเป็นอย่างอื่น
เราได้หน่อไม้น้อยหลายๆหน่อไม้น้อย จะพอจังว่าหาแต่แหนงมัน มาจากคนละสองสี่หกสามสาว
ทั้งหมดหกคน
หกสาว ปะไปตัดไป
ให้ว่าหิวข้าวคือบ่กินข้าว
เออ
ก็ยัง
ถ้าแม่นว่าได้รถไถมาหรือว่ารถใหญ่มานะขุดเอากอเมื่อปลูกทุกคน เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ว่าสลัดทุดเอากอเมื่อปลูกจังบ่อยากมาหา ได้สิได้ลุ้นเถอะทุกคน <laughs> ปันสิบ่ดื้อได้อยากแบบมาหลายๆแล้วก็มาหาหน่อไม้แล้วก็ลุ้นหน่อไม้ได้หลายบ่จังซี่ล่ะกอมันหลายเด้ เอาไป เสียมเสียมเสียมอย่าถือขวางทางเด้อ อย่ารถใหญ่เขากวดไป ไปก่อนเลย ไปก่อนดูเออสิถ่ายนี่ เออ โอ้สั่นปิดๆ โอ้